สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะได้เอาสูตร10ล่างนะครับที่ สูตรที่เข้าจริงนะครับมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตร10ล่างสูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้ามา7งวดนะครับ7งวดรวดนะครับ หรือว่าจะมาสะดุด งวดนี้งวดหนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ออกอยู่ที่21นะครับ10ล่างสูตรนี้ก็ได้แค่3ตัวนะครับท่านผู้ชม ได้3ตัวมา1ตัวเป็นหลัก10นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ มีท่านไหนที่ถูกรางวัลกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ว่าโชคดีนะครับที่ถูกรางวัลกันนะครับ ก็ยินดีและดีใจด้วยนะครับที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขก็ออกอะไรนะครับ ตัวเลขก็ออกอยู่ที่ 807 779นะครับ2ตัวล่างก็ออกอยู่ที่23นะครับท่านไหนถูกรางวัลก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับท่านไหนที่ถูกรางวัลกันนะครับ ก็ วันนี้ก็จะได้เอาสูตร10ล่างนะครับ มาให้เป็นแนวทางกันก่อนนะครับสูตร10ล่างนะครับเป็นคลิปแรกนะครับของ งวดวันที่อะไรนะครับที่1นะครับ1เดือน2 68นะครับ ก็จะเอามาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้ก็10ล่างนะครับก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่21นะครับก็หลุดไปนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้580นะครับพอดีผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่21ก็ถือว่าหลุดไปนะครับไม่มี2และไม่มี1นะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ10ล่างสูตรนี้นะครับ จะได้3ตัวมา1ตัวเป็นหลัก10นะครับ งวดแรกครับ ก็จะได้035นะครับผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่59นะครับเลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้702ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่00นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่2นะครับท่านผู้ชม ถัดมาเป็นงวดที่3ก็ได้035นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่32นะครับ เลข3ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้813ผลก็ออกอยู่ที่38นะครับ เลข3ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับแต่เลข8ก็ ติดมาด้วยนะครับมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ วันนี้มา2ตัวเลยนะครับ3ตัว ก็มา2ตัวนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่38นะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมา งวดที่5งวดที่5ก็ได้691ผลก็ออกที่61นะครับงวดนี้ก็มา2ตัวนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ ถัดมานะครับงวดที่6ก็ได้580ผลก็ออกที่21นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับงวดนี้นะครับ ไม่มีทั้ง เลข2และเลข1ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ หลุดแล้วก็หลุดมาติดตามงวดถัดมานะครับงวดถัดมาก็ได้691นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่51นะครับ พอดี เลข1ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยภายในงวดนี้นะครับงวดที่7นะครับ <coughs> แล้วก็ถัดมานะครับเป็นงวดที่8นะครับที่ผ่านมานี้นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้702นะครับผลลัพธ์ก็ออกอะไรนะครับที่ผ่านมา ออกอยู่ที่23นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ออกอยู่ที่23ก็ถือว่าข้าวเป็นงวดที่8นะครับ จะมาอยู่ที่เลข2เป็นหลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8นะครับท่านผู้ชม แล้วงวดนี้ล่ะจะได้ตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่9นะครับสูตรนี้นะครับ3ตัวมา1ตัวเป็นหลัก10ล่างนะครับ รู้ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับงวดนี้นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2นะครับที่ งวดที่ผ่านมานี้นะครับ
หลัง แม่ยังไงเนี่ยทำไมพ่อออกนอกโลกนะ
ทั้งหมดทั้งมวลสถิติเขาก็เข้ามาประมาณ7งวดนะครับ7งวด หรือว่า งวดที่8ที่ผ่านมานี้นะครับเป็นงวดที่8ก็8งวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็จะมาวิ่งเข้าหลักหน่วยงวดหนึ่งนะครับก็คือผล2ตัวก็ออกที่51นะครับ นอกจากนั้นก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับที่ผ่านมานี้ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก2ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10ก็มาตามศูนย์นะครับว่างวดที่9นี้ จะมาหลัก10หรือว่าจะมาเข้าหลักหน่วยนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเป็นงวดที่9นะครับ ตามสูตรนี้นะครับเป็นงวดที่9นะครับ10ล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ เป็นงวดที่9นะครับ8งวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดไปงวดที่ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่21นะครับ ก็ลองมาตามดูครับว่างวดที่9จะได้เด่นตัวไหนผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้สูตรนี้นะครับ3ตัวมา1ตัวเป็นหลัก10ล่างนะครับ มาลุ้นกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ผมใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งเลขท้าย ครั้งที่1และก็ครั้งที่2นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขหน้าครั้งที่1ครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1และครั้งที่2นะครับก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ448แล้วก็477นะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับท่านผู้ชม4แล้วก็4 8นะครับ แล้วก็จะมี4แล้วก็7 7นะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ก็จะใช้หลักหน่วย3ตัวหน้า3ตัวหน้าเลขท้ายครั้งที่1นะครับก็คือหลักหน่วยนะครับแล้วก็จะใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ แล้วก็บวก2คงที่นะครับ วันนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ2 2 3ใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าอยู่ตัวนี้นะครับเลข2มาอยู่ที่หลัก10นะครับภายในงวดนี้นะครับ แล้วงวดนี้แหละครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ มาคิดคำนวณ หรือว่ามาบวกตัวเลขพร้อมกันเลยครับ8บวก7ก็ จะได้15นะครับ15บวก2คงที่ก็จะได้17นะครับ ก็ลงเลขท้าย หลักหน่วยก็คือเลข7นะครับ ก็มาวางไว้เลยครับ 7มาเป็นตัวเด่นตัวแรกเลยนะครับแล้วก็บวก3ที่นะครับ7บวก3ก็จะได้10ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข0นะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่2นะครับ แล้วก็บวก2ที่นะครับ0บวก2ก็จะได้2นะครับ ก็จะได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้702งวดนี้ก็ได้702ตัวไหนจะมาเป็นหลัก10นะครับระหว่าง702ภายในงวด ที่9นี้นะครับก็ได้เด่นแล้วนะครับ702ผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ7แล้วก็0แล้วก็2นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข2นะครับ ผลก็ออกที่2 3 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับแล้วงวดนี้ก็ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ702นะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับเลข2ก็มาแล้วก็เหลือเลข7และเลข0นะครับจะมาตัวไหนกัน หรือว่าจะมาเลข2ต่อนะครับ ตัวเลขเราก็ไม่รู้นะครับว่า อนาคตจะมาตัวไหนกันจะมาตรงกับกองฉลากที่เขาออกหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ฝากเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมหรือว่าที่เข้ามาติดตามใหม่ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ เพื่อจะ ไม่พลาดนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่า10ล่าง702นี้จะมาตัวไหนกันนะครับงวดนี้นะครับ ระหว่างเลข7และเลข0และเลข2จะมาตัวไหนกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้ครับก็ลา เพื่อนๆและพี่น้องกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ ลาไปก่อนนะครับ